สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทางช่องอาร์มเชลล์ พิกุลศรีครับ มื้อนี้ผมอาร์มเชลล์สายพิณเสียงซอเอาลายเซมาฝากพี่ฝากน้องครับ ลายสั้นๆครับบ่ยาวเพราะว่า ผมเฮ็ดโน้ตไว้สั้นๆแต่ว่า คันได้เล่นอีหลีก็มันบ่แม่นของย่อยปานใด <laughs> ลายเซนี่เป็นลายที่ถือว่ายากพอสมควรนะครับก็ ในส่วนของคำอธิบายเกี่ยวกับลายเซผมเอาลงไปไว้ในหนังสือแล้วจั่งค่อยท่าอ่านเนาะ <coughs> ฟังจักหน่อยครับผม โน้ตตัวนี้ผมก็เอาลงในหนังสือแล้วนะครับ คันสิว่ายากก็ยากนะครับ <laughs> ลายนี้ คันบ่ได้นั่นคักๆก็อยากสิคล่องอยู่ แต่ผมก็ยังอยากสิคล่องอยู่นะครับ บ่ทันได้ชำนาญเกี่ยวกับทางนี้ปานใดนะครับ เอาเป็นว่าค่อยมาฝึกๆไปพร้อมกันนะครับ ผมก็สิฝึกๆลายนี้ใหม่เนาะ ก็พี่น้องก็ถ้าหนังสือจักคราวจักคราว ตอนนี้ผมฮอดลายเซแล้วนะครับ เหลืออีกบ่กี่ลายก็สิเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ตอนนี้ลายเซว่าสิเอา มื้อนี้ว่าสิเอาลายสร้อย ลายสร้อย ลายลำพื้น แล้วก็ตระกูลลำลาวจักสี่ห้าลาย พวกขับพวน ขับทุ้ม ขับนาคสะดุ้งอิหยังประมาณนี้ ผมก็สิเอาลงไปนำ แล้วก็ลายผีต่างๆนะครับ <laughs> ลายผีหมอ ลายแถน แล้วก็ลายผีฟ้าอิหยังประมาณนี้ ผมก็สิเอาลงไปให้นะครับ คอยติดตาม <laughs> ครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามครับผม เอาไว้ถ้าเบิ่งหนังสือว่าสิออกมาในรูปแบบใดครับ ขอบคุณครับ